สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องดาราหมอลำค่ะ คลิปนี้แอดจะพาทุกท่านมาดูของแท้นะคะ ของแท้ๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหุ่นหน้าตาทรวดทรงองค์เอวนะคะ บอกเลยนะคะว่าของแท้จริงๆนะคะ ทั้งน้ำเสียงแล้วก็ความน่ารักนะคะ บอกเลยงานนี้เป็นของแท้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่แท้ตรงไหนเอาปากกามาวงได้เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนั้นเราไปรับชมของแท้กับแอดกันนะคะว่าจะแท้ขนาดไหนนะคะ ตามแอดไปชมกันเลยค่ะ
นะวัยรุ่นของแท้ของแท้เด้อ ยูกิของแท้หรือเปล่า
ของแท้ของแท้
เจอกันหน่อยนะเราอะ เฮ้ยเมาแล้ว ไม่ เมาแล้วเนี่ยมาดิเฮ้ยเฮ้ย ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ
ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะ
ของแท้แท้วะ
แกโคเทละแกเทสูแอบละฉันมองสะดุดแกโคเทละแกเทสูแอบละฉันมองไม่หยุดแกเทจริงนะโอ้ยเลยติงนังนังติงนะโอ้ยเลยจะกระโปรงลิงของแท้บอกเลยละของ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่กูถีบแน่กูถีบแน่มึงโดนเตะถีบหน้ากระแทก
เลยเหรอ
ของแท้มึงก็ดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่เรามึงก็ดูถูกกูถีบหน้ามึงมึงมาดู
คนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ถีบมันกระแทกแทกหนาแล้วก็ถีบมันกระแทกคนหนาแล้วก็โยกมันกระแทกกระชอนแล้วก็ช้อนแล้วก็แฉกกระโถกกระจากกระโถกกระแทก
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะ
ของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
ของ
แท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
แกโคเทละแกเทสูแถวบาลฉันมองสะดุดแกโคเทละแกเทสูแถวบาลฉันมองไม่หยุดแกเทจริงนะโอ้ยเลยติงนังนังติงนังโอ้ยเลยจะกระโปงลิงของแท้บอกเลยละของ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะ แค่นี้นะของแท้แท้วะ
กูของจริงกูของแท้มึงต้องโดนส่งติ๊กแน่กูถีบแท้กูถีบแม่มึงโดนตีถีบลากระแทก
เฮ้ย
ของแท้มึงดูไว้กูของแท้ของจริงมึงดูไว้ ของจริงไม่เรามึงก็ดูถูกกูถีบหน้ามึงมันจะมาลูก
คนกระโถกโดนกระแทกกูถีบหน้ามึงแล้วก็ดึงมากระแทกแทกหนาแล้วก็ถีบแล้วก็แทกฟันหนามึงก็โยกมากระแทกฟันหนามึงก็ลุกไปกระแชกกระช้อนแล้วก็ช้อนแล้วก็แฉกกระโถกกระถากกระโถกกระแทกเอ้า
ของแท้แท้ว่ะของแท้
ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้วะของแท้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 แท้วะแค่นี้นะของแท้แท้วะ
โยโย่
ไปไหน
ไปเลยไปเลย
มาระยอง
โอ้เดี๋ยววันนั้น
โอ้ตัวตึงตัวตึงตัวตึง
วัยรุ่นยุค90ขยับมาข้างหน้าเด้อ
ผลงานเพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่กำลังงอนแฟนอยู่แล้วกันนะ
ค่ะ
เช่นยูนากับยูกินะ
เต้นนี่
แฟนที่แปลว่าพัดลม
เดินมานานคิดถึงก็เลยต้องมา ดูเวลามาหามาเจอสักที
รอนานจดหมายไม่เคยจะมี รอเป็นปีไม่ชัดมาบอกสักคำเลย
พอมาเจอไม่รู้ว่าเป็นอะไร งอนทำไมไม่รู้ว่าเป็นคนท
รอจนเลิกมานั่งรอเธอประจำคนใจดำก็ยังไม่มาสักที
ำใจเย็นๆถ้าโกรธจะไม่สบาย
งอนกันไปไม่บอกไม่รู้ไม่ชี้
ใจเย็นๆจะได้สบายสักที
รอคนนี้ไม่ใช่มันเกิดทั้งวัน มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
มาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
นี่เพราะว่ารักมากหรอกนะถึงมาเนี่ย
งอนทำไมล่ะ
หายก่อนแล้วใครจะไปกล้างอนตัวนะ
ลองคุยมาพูดให้ฟังสักคำคนใจดำให้ง้อกันนานเท่าไหร่
รอเล่นคงไม่ได้เป็นอะไร งอนกันไปให้เธอเข้าใจสักที
มีแต่งอมาฝากกันมากันมา
แต่อะไรไม่อยากไม่รู้ไม่ชี้
กินแตงโมจะได้สบายสักที
แต่คนดีไม่เอาไม่เอาไม่เอามาทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ทำไมไม่รักก็ไม่ต้องมา
เป็นอะไรไม่รักก็คงไม่มา
ผมอยากจะเอานิ้วดีดลูกคอคุณมากเลยมันเยอะเกิน
ไม่หา แล้วแหละแก้ไม่ได้แล้ว
รู้สึกว่าหมั่นไส้แล้วอยากของแท้อีกรอบนึงเลยเนี่ย
อ้าวชมรักษาพวกเราเตรียมตัว เศร้าตัวเพลอเอาขอเสียงหน่อยยกมือบ่อย ว่าต้องเกรงใจแต่งงานหลายปีบ่มีอะไรคนนี้บังคับใช้สามีเรื่อยมา
โอ้โห ต้องสู้แล้ว
มาถึงวันนี้อันขอแค่หน่อยความเครียดบ่อยไปบ้างเถอะนะมาเต้นนา ให้มันเฮฮาชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยใครเหงาน่ารัก
เอ้
ลุกขึ้นมามวนผู้นำความอ้วน
ย เอาแล้วเขาเจอเป้าหมายแล้ว
ก็ให้รวยรวยมาเต้นนาฮานมีแต่คนสวยๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกๆคน
เจอยัง
น่ารักจังเลย
เจอผู้ชายในฝันหรือยัง
ใครไม่มีผัวขอเสียงหน่อยเลย
โอ้โหเต็มหูเลย หูกับแตก
ผู้สาวบ่เพลินขอเสียงให้เร็วบ่ได้แลเลวทำเร็วอย่างนั้นแค่เต้นละนา ให้มันสุขใจต้องขออภัยเด้อค่ะแม่ยาอย่าให้อย่าด่านินทาลูกให้ขอมีสุขใจ
โอ้โห มันสู้อ่ะ
สักวันเถิดนะยังรักลูกผัวอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลาย
โอ้ โห
เหตุงานเลยล่ะเมื่อยกายแค่
ยังไง
มันมีทางแก้
ยังไงเฮ้
ก็คือสุขสันต์โยกก่อนจากเป็นจังค่อยออกอาการสู้ก็เฮอนำกัน มาเดินมาโว
โยกไว้โยกไว้
โอ้ถอดเสียแล้วบัดนี้
เราฮอนเราฮอน อยู่ในทะเลเราฮอน
อีจะน้อยกับมารับนี่ละสิถอด
เออวะฮะ ฮอนประเดี๋ยวนี้ไม่ได้ขี้โพ
ฟ้า
เอ้าเฮ้ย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 โยกไป เฮ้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  เดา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 เฮ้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  ขอบคุณครับอะไรครับขอบคุณครับ ลองอยู่ลองอยู่
ป้าพาเปียกพิเศษทีมงานเพื่อนนะ ขอบคุณค่ะ
เตรียมตัว เฮ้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 
ด้านข้างยังไงล่ะ อ้าวเสียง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 
ยังไง
เสียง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 
เอาเสียงมา
เสียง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 ฟ้าผ่า ผ่า ผ่า เถียงนาน้อยคนคอยง น้อง มอง ที่เฮาเคยนั่งบอนว่าเอาขอสัญญา เป็นภาษารักไอ้นอนนุ่มตาพักผ่อนกายา ไอ้บอกว่าหลอกกับลา ปีหน้าสิมาขอแต่งงานเสียงฟ้าห้อง ห้อง ห้อง น้องนั่งซึมเศร้าเงาง้อยสถาน ผ่านมาหลายปีบ่มีวี่แววจะหายปัญหา ไปอยู่แดนไกล ไล่ลืมและบอกหา ตัวลอกให้น้องฝันว่าลืมสาวอีสานลืมบ้านเฮาละบ่ รอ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 คอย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 รอกับโกพว พนมมือขึ้นมาก็จะออกภาวนาให้มาขอ คือกับหน้าคนคอยท่าน้อง
โยกไว้ฮะ
ยังรอคำมันสัญญาคนละคอยท่าสิมาขอแต่งงาน
One two three
เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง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 ห่างเถียงนาน้อยโคนคอยมองเก่า มองที่เฮาเคยนั่งบอนมาเอาขอสาบาน เหมือนลางสังหรณ์คงบ่ย้อนและคืนอีสาน แต่น้องยังรอฝันว่ายังทรมานรอแต่งงานอยู่เด้อ ขอบคุณค่ะป๋า โอ้วันนี้ป๋าแจกจ่ายก็นี่ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวเฮ้
โยกไว
ทีมงานแดงน้ำเงิน
้
เอารอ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 คอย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 รอกันโบก
โยกไป
พนมมือขึ้นมาก็จบ ภาวนาให้มารอ คืนกับนาคนคอยท่ามันโอ้ ยังรอคำมันสัญญาคนละคอยท่าสิมาขอแต่งงา
เตรียมตัวเตรียมตัว
น เสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงมา ผ่าเปรี้ยง ผ่าเปรี้ยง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 ห่างเถียงนาน้อยโพดไม่มองเก่า มองที่เฮาเคยนั่งวอนมาเอาขอสาบาน เหมือนลางสังหรณ์คงบ่ย้อนและคืนอีสานแต่น้องยังรอฝันว่ายังทรมานรอแต่งงานอยู่เด้อ เสียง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 
เสียงมาเสียงมา
เสียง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 
เฮ้เฮ้
เสียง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 เก้าอี้
ยังไง
เสี งฝ่าพาเปียง อาพาเปียง พาเปียง
เอา พอพาปุ๊บแล้วก็ลงโต๊ะเลย
สุดยอดยี่หลี
ผลงานเพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่รักแม่ในงานนี้ทุกคนละกันนะ มารดาชำรุดนั่นเอง
โอ้แม่ฮะ
เฮ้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 โยโย เติมใจจังน้ำเจอแต่หากคนเต็มตาเหลือนั้นนาอายุเอาไว้แล้วไม่เคยเศร้าสองหน้าตาท่าทางก็ได้แถมมีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเดิมที่เคยขอก็ปล่อยให้น้องมาได้ไงกันนะ
เจ้าของคนเดิมเขาปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
แล้วก็ตั้งใจมองไปแล้วก็รู้ว่ามันมองไปคุณไปหลังลานบัวไปบัวพันบัวพันไรแม่ห้างมหาเสน่ห์ที่ของสาวๆนักเรียนมอ
แม่ห้างยังเจ้าพาสาวๆนักเรียนมอ
โอ้น้อไอ้คนโตโตทำสาวแม่ห้างคนงามครับแม่เคยมีแฟนเกิดมาเป็นธรรมดาละคืนแล้วมันแต่ที่เคยแม่เคยบอกก็บอกว่ามันเป็นตะวันจะไปมันไม่ไหวกับพ่อมาได้เราเดียบชีวิตตั้งแต่ร่างคนไทย สับให้ใจเราเพียงว่าไงได้พูดได้คุยว่าสวยสวยมาสมมาดูโอ้ยน้องเรื่องเย็นแล้วก็เป็นแม่ห้างก็พอได้ห้างเพื่อกระทอสงการจะเป็นมาพอแล้วไม่ได้นอนแล้วก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่นี่แสนนิยม
อยากแลอยากลุ้นอยากเลียแบบเลียทุกซา
เลียอะไร
แม่ห้างเป็นสาวต่างคนละเป็นเวลาเสียแล้วแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาไม่เป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหายัง
คำเอ่ยโอ้เท้าแม่ห้างที่ด่างที่ดีเธอโซปากการนั่งนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการบอกให้ถึงจอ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  ให้ถึงจอถึงจอถึงจอจอจอให้ถึงจอถึงจอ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  เดี๋ยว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 อัน ยุคนี้เป็นยังครับทุกคน เขาเต้นตาม
พี่สอนหนูหน่อยได้ไหมมันทำยังไงเมื่อกี้ ใส่จะลองไหมกันอ่ะ
เตรียมตัวเด้อเต้นไม่เด้อทำเมื่อกี้เนี่ย one two one two three ไล่จอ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 เล่นจอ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
เมื่อกี้คอยออกกำลังกายยังโสด
เมื่อกี้ไอ้ ว่าแม่นอันไอ้วิดเพื่อนเราไปเตะเอวไหม
เออ
เมื่อกี้เนี่ยโอ้
เอาท่านี้แหมพี่
เออนี่ท่ายังไงนะยังไงนะเมื่อกี้นี่
อันไปข้างหลังน่ะ
เออเอาเด้อแต่ตัวเอาเราจำได้ว่าล่ะ
เบิ่งซอยกันเด้อมาเธอตกนาน
ไล่ถึงจอถึงจอถึงจอจอจอไล่ถึงจอถึงจอถึงจอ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  ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
คุณคล่อมจังหวะคุณทำผิด
รอ
คุณทำผิดแบบ
รอถ้างั้นเอาแบบนี้ได้ไหมพี่เปลี่ยนใหม่ได้ไหม
แบบนี้เอาแบมทำตาม แล้วแค่จังไหนทำ
อันนี้แหมอันนี้แหม
เออ ไหนท่าไหนอีกโอ้แบบมาอีกแล้วบอก
เออ
โอ้ยรอสวย คือจอ คือจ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 อ โอ้ย ต้นอันข้างล่างกับพ่อเบิ่งได้อยู่แต่พ่อหันมาเทิงเวทีกูว่าแม่นอันไปอันเต็มออกกำลังกายนะรถตัดเนี่ย
คุณก็ว่าบาปกับพวกเราเกิน
เดี๋ยวมันเฮ็ดจังไหน
เอาคุณมาทำกับเราสิ เอาไหมล่ะ
เอาเลยเหรอ ได้นะ เอาให้ผู้จัดการจอพอดีบอก ถึงจอ จอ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 โอ๊ย เอาละไอ้ว่าไอ้คือกว่าว่ะ
พี่ก็เล่นท่ายากเกิน เออ
เคยเล่นอยู่บ่ล่ะเกิดท่านบ่ล่ะม้าชนเมืองอ่ะ
เฮ้ย
ขี่ม้าชนเมืองอ่ะเมื่อกี้
ว่าท่านทานี้แต่ท่านทาเอือนอยู่
เฮ้ย เอาเด้อเอาเฮ้ยเราพร้อมแล้วเนี่ยนะเราอันกระพืออันนั้นพร้อมแล้วนะ
เอามา เอามา
One two one two three และถึงจอถึงจอถึงจอจอจอและถึงจอถึงจอถึงจอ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  ไม่ถึงจอโดนแต่มาลายคนกาตาม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จากสามารถขอห่างจำข้าพอได้มองที่อย่างของชีวิตข้าแม่ห่าง กันแล้ว โยกไปโยกไป รอบสุดท้ายทีมเราต้องเจาะให้เขาดูว่า
ได้ อะไรนะคะ
เอา ล่าสุดอันขอแลกตังค์หมอลำกี่บาท
ขอแลกตังค์ ป่าคะป่ามีกี่ปึกคะ
อุ้ย
แจกได้ทั้งคืนเอาอย่างนี้ค่ะป๋าถ้าป๋าขี้เกียจไปแลกตังค์หนูจะบอกวิธีการป๋านะคะ
ครับผม
ถ้าป๋าขี้เกียจแลกตังค์ ป๋าเอามาให้หนูค่ะ
เดี๋ยว หมอลำผู้ไส้น้ำแน่
ฮะ
หมอลำผู้ไส้กันอยากเอง
ลองป๋าคะ ป๋าคะ
อันนี้คือวิธีการอ้อนแบบถือวิธีนะฮะโอ้เอาแล้วเอา แล้ว ป๋าหมอลำผู้ไส้เด้ป๋า เอา
ขอบคุณค่ะ
ป๋าหมอลำผู้ชายนะครับ โอ้ โอ้ป๋า
อันนี้ป๋า
เอา หมอลำผู้หญิงหมอลำผู้ชายเด้
ป๋าคะ
โอ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วป๋า
อีกสักหน่อยจะเป็นไรคะป๋า
เอาป๋าขอบคุณครับเอา ป๋าครับของแท้
ขอบคุณ
ว้า
ฮะอะไรนะ
เอาครับผมว่าไงครับลูกพี่ โว้สามโลแล้วไม่ได้จำหำสิมาจำหำหมอลำในจังไหนหมอลำหำอยู่กรุงเทพพูดเอา เอาอัน แดนเซอร์คือมันลอยน้ำอันฟองน้ำข่อยเขาสิหูได้ว่าข่อยใส่ฟองน้ำมาดิ
โอ้ ขอบคุณค่ะขอบคุณจากป๋าด้วยค่ะ เอาต่อไม่อายเจ้า
เอาเด้อเลยถึงจอโดนไงมาไล่คนกันสร้างบ้านของทางจับสร้างบ้านของทางสร้างบ้านพอได้ลองที่อยากคนชีวิตกับแม่อาเธอเล่า โอ้ขอบคุณป๋าสุดหล่อด้วยแล้วกัน
ขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณป๋าด้วยค่ะ
เอาเดี๋ยวมาเบิ่งโชว์สวยๆงามๆด้วยครับบาดนี้
ขอบคุณนะคะ เอาหมดทุกคนเลยเหรอคะ
สนุกสนานมากๆเลยนะคะยูกิแบนด์นะคะ เล่นกับคนหน้าเวทีได้สนุกสนานมากๆเลยนะคะ ชวน FC แฟนคลับนะคะ มาร่วมจอยร่วมสนุกสนานด้วยกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณนะคะ คลิปดีจากเพจยูกิเพ็ญผกาแฟนเพจ และขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ